ครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกครับวีนี้ก็มาถอนมันครับวันนี้ับรถไถมาขฝนตกหนัก dặn vừa đang hello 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 à. hello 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 พี่ครับตอนนี้ก็ถึงสนมันแล้วครับใครให้มาทำงานเนี่ยฮะใครให้มาทำงานาใครเป็นหัวหน้า,าฮะใคร เฮ้ยมันเน่าเริ่มเน่าแล้วเนาะเฮ้ยทำไมถอนยังไงได้เร็วแท้โอ้ตะโมมาเอาต้นมันแล้วต้นนี้เหรอเขา,าเอาอยัางเหรอเนี่ครับ,บวันนี้ฝนตกเขาให้หยุดให้นอนพวกเองมาทำอะไรนี่ดูน้ำท่วมนี่อเออ วันหยุดไม่ผมบอกว่าแล้วแต่หัวหน้าใครเป็นหัวหน้านี่ใครเป็นหัวหน้าให้หหดูหน้าหัวหน้า่อยดิไอ้นี้เป็นหัวหน้าครับนี่น่าจะเป็นหัวหน้าเลยดูพุงดูนมดิเองเดินเหมือนเกดินี่เองเดินให้ <c oughs> เดินน,น,นั่นไม่โคลนในรถแปเวาพัด ท่านมาค้มา็นรถนี่นโอ้ยอมเลยไปรุ่นนี่ฮะน,นี่พี่ปอนครับอันนี้เดี๋ยวไปดูหน้าอันนี้ดำก่อนอันนี้ดำอนี้อีดำเนีเออเออกระจังไปไหมมองแล้วก็ไปไปใสโอ้อันนี้ดำ พี่พ์จอยไม่โคเอาทำอะไรเส่เดือนต่อสบันต่ออะไรนะต่อต่อต่อสบไอเหี้ยเออวะหัวดีอยู่ดิงัดยังไงขาดเยอะ้ยงัดไปตามลายมันโอ้ยยังงัดย้อนสอนว่ะเฮ้ยของใครเออของใครงัดไปอุ้เริ่มเน่าแล้วเนาะ เหมือนเน่าเน่าเหมือนไม่มีเลย,ยลานมันที่ไหนวะไหนชื่อลานมันหน่อยสิใส่เชื่อลานมันไหนนั่นจิตสดาพืชผลแน่นนอนใช่ไหมโอ้โหพี่ปอนดึงอะไรครับสุดจัดเลยพี่ปอน รถไถเรา,าลงมาจะจมไหม,ามาน,นี่ฮนะพูดอะไรของมันย่าเดี๋ยวเจออันนี้อันนี้เล่าบังอันนี้มังเล่าบังน่าซ้ำเตะเล่าบังอันนี้ยัง <laughs> มองหันหน้ามาด้เลยวะอุยอออเร็ววะ่ะทอนนับเดียวเองผิดพัดผิดพัด <laughs> นี้เมียกำลังท้องป่องนะครับต้องช่วงนี้จะหาเงินเยอะๆหน่อยส่วนปลาไหลบอกปลาไหลเถอะปิด<พ><พ>ปอนก็นนขายกับข้าวช่วงนี้น้ำท่วมครับ ใครมีลูกหลานก็ดูแลดีๆเดี๋ยวไปจมน้ำหลายพื้นที่ก็น้ำท่วมใครมีเมียก็ดูแลเมียดีๆครับเดี๋ยวก็มาเขาปล่อยเขาปล่อยขี้ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาเขาจะเอาข้าวมาส่งเขากำลังทอดหมูอยู่เบื่อมากเลย ยังเยอะเยอะอีกโถแรงดีวะคนนี้สุดยอดเลยครับฮะโคดกเลยเนาะน้องปอนเนาะครับคุยมีคุยบอกเอ้าก็ได้ยินสันเนาะคู่นะตัดขวดมาในยแล้วโคไม่ไม่หัวหน้าไม่ได้ซื้อโคกั่บป พี่แกีวบอกว่าจะซื้อมาให้ตั้งแต่บูซื้อที่ไหนตังอยู่เขาดูดูดูมันทำหน้ามันได้ตังแล้วมันงุบงิบเรื่องกินเงินนี่ไว้ใจมันเลยเอ๊ขี่รถสัเองมาก็อไม่ถึงเป็นไรท้าในตอนก่อนเข็ยนมาไม่บอลเข็นขี่มารถน้ำมันหมดไม่ขี่ดับขี่ดับขี่ดับน้ำมันหมดที่นั่นน้ำมันก็ยังอยู่จะอยู่ใกล้บ้านเลี้ยวกับบ้านเลี้ยวกับบ้านอ้าวเป็นไรบอกอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับสวัสดี ไปายทุกคนไปไาหน่อยดูม huh. uh ืนเต๊าไปายครับ